ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม South Park The Stick of Truth แปลว่าคาถาแห่งความจริงนั่นเอง อ่ะ ลืมเลยมันกดผิด
How may I be of service?
เอ๊ะ เดี๋ยวดูไอเทมก่อนซื้ออะไรได้บ้าง เอ เลเวลสิบดาบไฟ ตอนนี้เวลเวลสามแล้วเหรอ อ่า นี่เวลสามแล้วใช่ไหม เอ๊ะ เดี๋ยวเวลสี่เข้ามาซื้ออันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็แรงในระดับหนึ่งแล้ว เอ้ย กด กด อี เอฟ พี เลยไปหลงกับเกม อะไรอะ ไปหลงกับเกมอื่นนะมันปุ่มเป็น E มากกว่าอันนี้เป็น space bar หมดเลย โดของแป๊บ <laughs> ฮะ เอ้ย เอ้ย กดแท็บอีกแล้ว อ่า แมปเออ กด M ก็ได้นี่ลืม ไปหลงกับเกมอะไรวะจำไม่ได้แล้ว ช่างมันเถอะ ไปหลงกับ Anima Dead Rising เดี๋ยวดิ เควสเราอยู่ตรงไหน อ๋อ อยู่โรงเรียน เค นั่งรถไปได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวนะ M นั่งรถไปได้ไหม โอเค มีรถอยู่ใกล้ๆโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวนั่งไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเสียเวลาอีก ก็ขออภัยนะครับ ถ้ามีเสียงไมค์ชนนู่นชนนี่บ้าง เพราะว่าเป็น ไมค์จากหูฟังโทรศัพท์อ่ะ มันแกว่งแกว่ง แล้วก็เปิดไมโครโฟนบูสต์สุดด้วย จะได้ชัดๆ รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงคอมฉันเลย เออ ลืมเก็บของตรงนี้ เก็บไปเลยแล้วกันรำคาญตา โอเค ไปทางนี้นะรู้สึก เอ๊ะ มีรถใกล้กว่านี้ไม่ใช่เหรอจำได้ เออ นี่ไง กดผิดซะงั้น เอ๊ะ ทำไมจอดำ ฮะ งงแป๊บ เออ ทำไมต้องคัดซีนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย ไอดิ หน้ากาก add one armor <laughs> ใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวใส่นู่นดูน่าเกลียดกันไป เพื่อ เฮ้ย เฮ้ย ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย G ดิ
Gee whiz, Mister Witches.
แน่ เรียบร้อย โห มานาโพชั่น พี่อับ เอ้ย ไปโรงเรียนกันเลย
One time I got the worst nugget behind that building over there.
ไป แอดเพื่อนได้ไหม
It sucked.
Have you accepted Christ into your heart?
Unlock perk
The
แสดงว่าไม่ได้เลยแบบนี้เอ๊ะ
just two blocks that.
ได้ไหม เอ๊ะ โอ้ได้เงินด้วย ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหน ทุบได้ไหมเนี่ยทาง ไม่ได้ ช่างมันค่อยมาเอาแล้วกันนะ เดี๋ยวเสียเวลา โอ้ยไม่มีนาฬิกาจับเวลาด้วยดิ จะรู้ได้ไงเนี่ยว่าเล่นยังไงนะ สคูล แอบส่อง
Craig, Craig, this is detention, okay?
เครกเครก
Stop looking at your watch because you're
อย่าดูที่นาฬิกานะ
three buddy, okay?
เพราะว่าได้ต้องเรียนต่ออีกสามชั่วโมง
Now don't think your friends are gonna come and bust you out this time, Craig.
อะไรก็ตาม อย่าคิดว่าเพื่อนของเธอจะพาเธอออกมา
My name is and the humans will soon rescue me from this tower.
อย่าออกมา เอ๊ะอย่าพามาออกไป
No, your name is fucking Craig Tucker and you're in detention.
ช่วยได้ นะ
Now start doing your homework. Okay, I've got all the doors sealed and I've got hallway monitors working overtime.
ไม่ใช่ ชื่อแกคือ ไอเอ็กไอเครกอะไรเนี่ย
Nobody's gonna save your ass today, Craig, okay?
ไม่มีใครปกป้องแกได้หรอกเครก
No disrespect, but I don't want to be seen with you.
เอ อ๋อเข้าทางคาเฟ่ แสดงว่าไม่ใช่ทางนี้แน่นอน หรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยว ลองดูดิ แต่ผมว่าไม่น่าจะง่ายขนาดนี้นะ เออเข้าได้เฉย เงียบนะครับเมื่อกี้ ก็เลยเงียบไปเลย ขอโทษนะครับ
Excuse me, but school is out and no student
แต่ตอนนี้โรงเรียนเลิกแล้วและไม่มี
until tomorrow at seven thirty A M
ไม่มีใครสามารถเข้ามาได้แล้วในตอนนี้ก็คือ เซเว่นเอ
You are leaving school on must be punished.
เอ็ม อุ้ย อ้าว
Oh, Christ, what a pickle!
แล้วไม่ทันเสร็จเลยงงแป๊บ สตันแล้วกันนะ วิ่งปาทรายใส่ต่อยทีนึง สตัน ใช้ไม้ทุบไม่เป็นไร ใช้มือต่อยทีเดียวถึงกับสตัน งง
Feel my righteous fury!
เรียบร้อย
You gave it your best shot, and that's all Jesus asks of you. Officer down.
ทำดีสุดแล้ว และนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้คุณ
Officer down. Send back up. I repeat, officer down. All hallway monitors to the right hallway.
Oh, god damn it.
เออ โอ้พระเจ้า
Here they come.
They're gonna get you, Craig.
แบบนี่ไงเข้ามา แล้ว
You're not getting out of detention.
เธอ ไม่มีทางออกไปได้หรอก
I'll be out of here in ten minutes.
ฉันจะออกไปในสิบ นาที
This dungeon holds many secrets.
ผมมั่นใจมากเลยนะ
These halls went unmonitored, but then the evil overlord Mackey rose an army of gingers to protect his precious after-school detention.
เอ
Now,
เราไม่สนใจบัตเตอร์เลย เบสเมนต์ไม่ ได้
Intruder alert! Initiate security protocol! Shit, more of them! See if there's a way to take them all out at once.
ใช้มานา เรียบร้อย เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องสู้เสียเวลา เอ๊ะ เปิดได้ไหม ไม่ได้ เงียบ
Gonna get through this door.
เฮ้ย
Well, give
เสียงดังจากประตูเนี้ย
the key somewhere.
เอ้ย นั่นไงคาเฟ่เทเรีย ทำไมล็อกอ่ะ no
Oh, damn it.
Another one. He, he said the gold key's in his office. School is closed.
เฮ้ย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 
Yeah, you shot his freckly face.
เอ๊ะทำอะไรได้ไม่รู้อะสู้เวิร์กไว้ก่อนแล้วกันนะ เก็บ อี เอ็กซ์ พี
It's a good day to die.
นะส ตัน
Uh, for you, that is.
เอ๊ะจำได้กด F <laughs> เออ ลืมมันมีเกราะไม่ ลืมเฉย เออ ลืมลืมกด เออ ไม่เป็นไร อุ้ย เพื่อน เพื่อนนูมาหา เพื่อนกาลิน่ามา เดี๋ยวค่อยไปอ่านแล้วกัน อุ้ย ฟื้นแล้ว โห เอ้ย อะไรนักหนาเนี่ย เพอร์เฟกต์เลยทีเดียว ว่าสันสกเอ้ย สันกาลีน่ามาทำไมรำคาญ
Legend says there's a sixth grader hall monitor who has a zillion freckles and a clipboard made of human bone.
เก็บของ เอ้ย ตีก็ไม่ได้
They say he has a freckle for each kid he's just... Search him! No! No! Get away from me, you freak! The protector of the brass key will never surrender!
เฮ้ยเสียง เอาให้หาบลัสกีแล้วทำไงอะอะไรนะ มันแนะนำอะไรอะเมื่อกี้ บัดดี้คอมแมน เอ้ย นี่ไง น่าจะต้องเปลี่ยนเพื่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเคนนี่ดูดิ ใช่ไหม เออ ใช่ด้วย ทำอะไรอ่ะ
All right. Boobies. Must have.
What?
Must touch.
<laughs> ไอ้บ้า อีบ้า อีบ้าเอ้ย อะไรเนี่ยฮะ เกมนี้เนี่ย
Intruder alert! You can take the brass key from my cold, dead hands. I'm taking fire! Ah! Help! Ow! You can take the brass key from my cold, dead hands.
โอเค โอเค อย่างน้อยมันก็สตันไปนะ เอ้ย แต่เออ ลองใช้เคนนี่ดูดูหน่อยก็ไม่เสียหายนะ เอ้ย ทำไมตัวนี้ไม่สตันอ่ะ ถ้างั้นตัวนี้ ก่อน
My day, Daniel.
โอเค โอ้ย อ๋อ คลิกซ้ายมาเห็นหัวใจ เอ๊ะ โอ้โห ยิงได้หลายทีเหมือนกันนะ เฮ้ย ตอนนี้ฟื้นแล้ว <laughs> สกิลอะไรบ้างเนี่ย Royal Kiss เป็นไง
You're a bad seed.
โอ้เออโอ้โห <laughs> ร้อนเอา อ้วกเฉยเลย อ้าว ปิดด้วย โอ้โห มันฮิว ไม่น่าเลย เห็นทันนะ ฮิว โอ้ my gosh ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ กดรัวๆ เคนนี่นี่เปลี่ยนเลยไม่ไหว <laughs> บน
Come on, new kid. Let's show them what we can do.
มาเร็วเด็กใหม่โชว์แสดงให้เขารู้ไปเลยทำอะไรได้บ้าง ตาย อุ้ยลืม เพื่อ แน่ ไม่ต้องตรงสตรงสตันอะไรละ เรียบร้อย ส่วนบัตเตอร์แน่นอน
By the hair of butters!
ทำไมปุ่มมัน โอ้ โห
That was the most perfect throw I've ever seen.
เป็นการโจมตีที่สุดฉันไม่เคยเห็นเลยนะ
I'm rubber, you're glue.
แน่บล็อกได้ ลาก่อนนะจ๊ะ
Well, that's what you get for being
เรียบร้อย
More officers down. We're taking heavy casualties out here.
ฮ่า
Damn it, you hallway monitors need to stop playing around.
He's got the brass key.
หยุดเล่นได้ แล้ว
He's some kind of dragonborn.
Now look, this is detention time.
ฮะ ดูเหมือนดราก้อน บอล
Not time to play Dungeons and Dragons.
งง
And besides, he's never gonna get inside here because to open the door you need the gold key, and the only way to get the gold key is by getting the silver key.
ต้องหา กุญแจทอง
Okay, which even if he had the brass key, he doesn't get past the boss level.
โอ้ก่อนจะหากุญแจทอง ได้ต้องไปหา กุญแจเงิน เอิ่ม
Okay.
You found the brass key.
เอิ่ม นะ เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ โห เปิดทีนี่ร้อน เบสเมนต์ ไม่ใช่ เอ๊ะ จูนิเตอร์ ใช่ไหม เอ้ย เข้าได้ ด้วย
Why do dungeons even have these kind of stupid rooms where there's nothing to do?
โอ้ โดนด่า เข้ามาห้องนี้มาทำไม อ่ะ อ่ะ อ้าว
Here, guard the key.
เอ๊ะ ปีปิ๊งปิ๊ง จุดไฟเรียบร้อยดีครับ
Forget the key. Protect the front lines. <laughs> Yeah.
ไม่ได้โปรเทคครับ
Dude, you shit your pants.
<laughs> Where's your hall pass?
เฮ้ย มันมีปิ๊งปิ๊งอยู่ตรงนั้น อ๋อ
Well, that kid looks hurt pretty bad.
ได้ง่ายไปไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเก็บของก่อน เกือบลืม อ่าฮะ
Can't you talk? Your word is the command, my lord.
คอยไปช่วย อ๋อ มันบอกว่าเราสั่งการมันได้นะ พระเจ้าของฉัน เอ
Yes, sir.
ครับ ครับท่าน
Buddy. Hey,
ฮิว
I thought I was a goner.
ฮิวทีนี่ แผลหาย
There were too many of them. They were too strong. Their hair too red. Maybe you could take the silver key and find the gold key.
อ๋อ
You can succeed where I have failed. Free Mackey's prisoners.
โอ้ ได้ silver key มา เอ๊ะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ แล้ว gold key ด่านสุดท้ายจะยากขนาดไหนเนี่ย ห้องไหน ห้องนั้นไปแล้วไม่มีแมว
I sure hope the gold key is in there, or else the quest for the silver key has been all for nothing.
อะไรเลย อันนี้เหรอ เอ้ย ได้ด้วย ปิ๊งปิ๊งอยู่
Be careful, douchebag. The gold key. No human has ever laid hands on it before. Let's hope it holds the power to unlock the cafeteria door.
ทำไมไม่มีคนอยู่เลย มันง่ายไปไหม มันง่ายไปไหม ออกไปผมว่ามีอ่ะ อ้าว เล่นเล่น อ๋อ ฟ้าผ่าบ้านผม กำ โอเค
That's far enough, intruder. Where's your hall pass?
เออ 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 หน้าเป็นไรครับ
Then it's time to write you a referral.
ไม่มีฮอลพาสเหรอ โห
Oh yeah, that's the boss.
บอส
Good luck fighting the boss, okay?
นั่นเป็นบอส
You still think this is a game, young man?
ขอให้สนุกกับมันต่อสู้นะ เอ่ย
Deadly Force is authorized.
อ้าว
Arrgh!
โอ้โห ทำไมไม่ได้โจมตีก่อนอ่ะ ตันบอสได้ไหม สตันได้ เยี่ยม เอ๊ะ
Let's see what you got.
เอ่อ left click มัน lightning strike อ๋อ
Feel my righteous fury!
โอ้โห เอ้ย ทำไมไม่ตายอ่ะ no
What? Eye for an eye.
เนี่ย จบ ตัวนี้ก็ไม่มี
Leave us alone!
ปล่อยเราไปนะ
Take that!
โหไม่ตายอะไรอะ ฮิวอีก ตันบอส power potion พี พี ยา พี พี เพิ่มก่อนเลย ตันบอสก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวซวยถ้าบอสตื่น
Counselor Mackey shall hear of this.
อันนี้ก็ทุบตัวนี้ ทุบตัวนี้ก่อนแล้วค่อยมา โอเค รัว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 กดรัวรัวเลย power potion ให้ทายนะ แต่เดี๋ยวคือต้องสู้กับครูใหญ่อีก
Feel my righteous fury!
I wasn't worthy.
อย่างขี้โกงอ่ะ
Adventuring.
เก็บของก่อน เอ้ย Hall Monitor Locker อันนี้หรือเปล่า อ่า ใช่ด้วย เดี๋ยว ได้อะไรใหม่ เลเวลสี่ อ๋อ อันนี้แรงกว่านะ โอเค เข้าไปเลย เออ เออ เย้
Damn you, Craig!
ไอ้ว่าเอ้ยใคร โหเสียงฟ้าผ่าดังจังวะ
Thanks for busting me out, kid. Who are you?
ขอบใจนะช่วยเราออกมา
What's your name?
นายเป็นใครอ่ะ นายชื่ออะไรอ่ะ ไอเราก็เงียบตามเลย
Oh well, I'm heading to Kupa Keep. See you there, I guess.
โอเค ฉันจะไปคูบาคีปนะ เจอแล้วเจอกันนะ โอเค กลับไปหาคาร์ดแมนก่อนแล้วค่อยจบคลิปแล้วกันนะ คาร์ดแมน
Gentlemen, thanks to the new kid, our entire army is assembled.
ขอบใจเด็กใหม่ ที่พา
It is my belief that the new kid deserves to rank up in level.
นักรบของเรากลับ มา
To honor his efforts,
เพิ่ม ระดับ
he will no longer be called Douchebag. New kid, I hereby
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีนะโอ เคตบมือ
But now it is time for us to take back that which is rightfully ours. A carrier raven has come with news that the Stick of Truth has not yet been taken to the Elven Forest.
โอเค เดี๋ยวสกิปแล้วกันนะ
It is in the possession of
เดี๋ยวต้อง ไปแล้ว
the Bard. Are you ready for
บาย